ゴムゴムのエレファント
มาถึงตอนที่ 4 แล้วนะครับสำหรับวันพีชภาคเกาะมนุษย์เงือกฉบับรีมาสเตอร์ซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาสรุปเนื้อหาในตอนนี้ให้ชมกันถ้าคนพร้อมแล้วก็รับชมได้เลยครับ ต่อมาก็เป็นทางด้านอุซบนะครับที่ส่องกล้องมองเห็นอะไรบางอย่างคล้ายเรือที่ 6 นาฬิกาแต่ในขณะที่กำลังจะเรียกทุกคนมาดูนะครับก็ถูกวัวทะเลที่ลากเรือของเจ้าพวกคาริบูชนเข้ากับเรือซันนี่ซึ่งพวกลูฟี่ก็งงแหละครับว่าพวกนั้นเป็นใครและพวกมันคิดจะข้ามฟองเข้ามาอย่างนั้นเหรอแต่นามิก็สังเกตเห็นนะครับว่าเจ้าวัวทะเลที่ลากเรือพวกนั้นมามันดูคุ้นๆนามิเลยถามกับเจ้าวัวทะเลตัวนั้นว่ามันคือมอมูที่เคยอยู่กับกลุ่มโจรสลัดอาลองใช่ไหมซึ่งมันก็จำนามิได้นะครับซันจิเลยถามลูฟี่ว่าพวกเขาเคยเจอเจ้านี่มาก่อนไม่ใช่เหรอซึ่งลูฟี่ก็จำได้นะครับว่าพวกเขาเคยอัดมันตอนที่ไปอาลองปาร์คซึ่งก็ทำให้เจ้ามอมูนะกลัวพวกลูฟี่จนเผ่นแนบไปทำให้เจ้าคาริบูนะขึ้นเรือซันนี่มาคนเดียวโดยที่น้องกับลูกเรือของมันนั้นยังอยู่ที่เรือซึ่งเจ้าคาริบูกับลูกเรือคนอื่นๆก็งงเลยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าวัวทะเลส่วนเจ้าคาริบูเมื่อขึ้นเรือซันนี่มาก็ได้สั่งให้ลูกน้องของมันจัดการกับพวกหมวกฟางให้หมดแต่แล้วเมื่อหันหลังกลับไปกลับไม่มีลูกน้องสักคนนะครับซึ่งเจ้าคาริบูก็ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองจากนั้นมันก็ถูกแฟรงกี้จับหิ้วมาเพื่อจะโยนลงทะเลเจ้าคาริบูมันจะได้อ้อนวอนร้องขอชีวิตกับแฟรงกี้แฟรงกี้เลยจับมันทุ่มลงพื้นและบอกว่าอย่ามาทำเป็นพูดดีเมื่อกี้ยังบอกว่าจะฆ่าพวกเขาทุกคนอยู่เลยจากนั้นโซโลก็ถามว่ามันเป็นใครมาจากไหนเป็นกัปตันของกลุ่มโจรสลัดเมื่อกี้สินะแต่เจ้าคาริบูมันก็ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จว่าไม่ใช่มันแค่ถูกเจ้าพวกนั้นหลอกใช้ก็เท่านั้นซึ่งเจ้าคาริบูมันก็ยังขอร้องพวกลูฟี่นะครับว่าให้มันขึ้นเรือลำนี้ไปด้วยสักพักได้ไหมชอปเปอร์ก็บอกว่าเจ้านี่มันน่าสงสารอยู่เหมือนกันนะแต่อุซบก็บอกเลยครับว่ามีแต่คำโกหกทั้งนั้นจากนั้นนามิก็ถามกับเจ้าคาริบูนะครับว่าวัวทะเลที่ลากเรือเมื่อกี้มันหายไปไหนแล้วเจ้าคาริบูที่เห็นนามิก็บอกว่าสวยเซ็กซี่ไม่เบาเลยแฮะเลยถูกซันจิถีบหน้าเข้าให้และบอกกับนามิว่าปลอดภัยแล้วแต่เมื่อซันจิเห็นรอยยิ้มของนามิก็เลือกกำเดาพุ่งอีกรอบนะครับอุซบเลยบอกว่าอาการของซันจินี่มันทำให้ยุ่งยากชะมัดจากนั้นเจ้าคาริบูก็บอกกับนามิว่าเจ้านั้นเป็นแค่อสูรทะเลที่จับได้แถวๆนี้ซึ่งการที่เอาเจ้านั้นมาลากเรือจะช่วยให้เดินเรือใต้ทะเลได้อย่างสะดวกสบายขึ้นทำให้ลูฟี่คิดอะไรแผลงๆอยากจะจับอสูรทะเลมาช่วยลากเรือบ้างนะครับจากนั้นอุซบก็ถามกับนามิว่าพวกเขามุ่งหน้าไปคนละทางกับที่ล็อกโพสชี้ไปนิดหน่อยหรือเปล่าแต่นามิก็บอกว่าไม่เป็นไรไปทางตะวันตกเฉียงใต้จากทางที่เข็มชี้ไปคือเส้นทางที่ถูกต้องลูฟี่เลยถามว่ามุ่งหน้าไปตรงๆจะไม่ถึงเร็วกว่าหรอนามิก็บอกก็ต่อให้มุ่งหน้าไปตรงๆก็จะโดนกระแสน้ำดูดอยู่ดีและถ้าไปชนเข้ากับแนวเขาหรือภูเขาไฟใต้ทะเลแล้วมีหวังจบเฮแน่แล้วนามิก็บอกว่าจากนี้ไปอากาศจะเย็นขึ้นเรื่อยๆให้ทุกคนไปหาเสื้อโค้ทมาใส่กันบรูคก็บอกว่าเขาชักจะเริ่มหนาวขึ้นมาซะแล้วสิชอปเปอร์เลยบอกว่าเขาไม่มีผิวหนังไม่ใช่หรอทำให้บรูคเสีย self นะครับที่โดนชอปเปอร์ตัดหน้าเล่นมุกไปซะก่อนซึ่งในความซื่อบื้อของโซโลนะครับเขาเลยถามว่าจะไปที่หนาวๆหรอไหนบอกจะไปใต้ทะเลลึกไงแฟรงกี้ก็บอกว่าใต้ทะเลก็ต้องหนาวอยู่แล้วเหมือนกับน้ำในอ่างที่น้ำร้อนจะอยู่ด้านบนน้ำเย็นจะอยู่ข้างล่างจากนั้นบรูคก็เสริมนะครับว่าส่วนล่างของทะเลเรียกว่ากระแสน้ำใต้สมุทรที่มองไม่เห็นโดยมันเป็นกระแสน้ำขนาดใหญ่ที่แตกต่างกับกระแสน้ำที่พื้นผิวโดยสิ้นเชิงอุซบเลยชมว่าทำไมบรูครอบรู้จังบรูคก็บอกว่าเขาอยู่มานานนี่นา ซึ่งบรูคก็ยังบอกอีกนะครับว่ามีตำนานมากมายที่เล่าขานเกี่ยวกับกระแสน้ำใต้ทะเลอันมืดมิดที่ไม่มีใครเคยรู้จักด้วย ทั้งสัตว์ประหลาดคำสาปวิญญาณคนตายทำให้ชอปเปอร์รู้สึกกลัวนะครับซึ่งต่างจากลูฟี่ที่รู้สึกตื่นเต้นจากนั้นนามิก็สรุปว่าพวกเขาจะลอยตามกระแสน้ำไหลลงจากชั้นน้ำตื้นไปสู่ชั้นน้ำลึก ซึ่งถ้าทำแบบนั้นจะทำให้พวกเขาไปถึงใต้ทะเลลึกได้ และพูดไปก็ดูเหมือนว่าพวกลูฟี่จะไม่เข้าใจนะครับและแล้วเรือซันนี่ก็เข้าสู่กระแสน้ำขนาดใหญ่ที่ไหลจากบนลงล่างด้วยความเร็วนะครับแต่เจ้าคาริบูมันก็สังเกตเห็นว่ามีสัตว์ประหลาดอยู่ข้างล่างเลยบอกให้กลุ่มหมวกฟางหันเรือกลับซึ่งเจ้าคาริบูมันก็ยังบอกอีกนะครับว่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเจ้านั่นจะอาศัยอยู่แถวนี้ปีศาจที่ล่องไปตามมหาสมุทรและมันก็คือคราเคนนั่นเองนะครับซึ่งดูจากสภาพแล้วมันคงบุกขยี้เรือที่ออกทะเลไปหลายลำแล้ว เจ้าคาริบูก็พยายามบอกให้กลุ่มหมวกฟางรีบหนีนะครับเพราะมันยังไม่อยากตายที่นี่ แต่ลูฟี่ก็บอกว่าไม่เอานะครับเพราะเขาคิดอะไรดีๆออกแล้ว ซึ่งนั่นก็คือเขาจะทำให้คราเคนตัวนี้มันเชื่อง แล้วก็ให้มันมาลากเรือให้ แต่อุซปก็ไม่เห็นด้วยนะครับที่จะทำอย่างนั้น และบอกให้ลูฟี่แหกตาดูให้ดีว่าเจ้าตัวนั้นไม่รู้ว่ามีชีวิตมากี่ร้อยปีแล้ว และคราเคนก็คือสัตว์ประหลาดเหนือจินตนาการที่โผล่มาในตำนานหลาย ๆ เรื่องบนโลก ส่วนทางด้านโรบินก็วาดรูปเจ้าคราเคนเฉยเลยนะครับเพราะไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้เจออีกไหม ส่วนโซโลก็ถามลูฟี่ว่าถ้าคิดจะสู้แล้วเขามีแผนหรือเปล่า ลูฟี่ก็บอกว่าปัญหาก็คือมันอยู่ใต้ทะเลนี่แหละ แต่แล้วเจ้ามอมูก็ลากเรือพวกลูกน้องของเจ้าคาริบูกลับมา เนื่องจากถูกพวกมันซ้อมเลยต้องยอมลากกลับมา แต่ไม่ทันไรเรือของพวกนั้นก็ถูกคราเคนบดขยี้จนเรือแตกไม่มีชิ้นดีทำให้เจ้าคาริบูและคนอื่นๆตายกันยกเรือ จากนั้นเจ้าคราเคนก็มุ่งตรงมาที่เรือซันนี่นะครับ ลูฟี่และโซโลเลยเตรียมที่จะเข้าโจมตีแต่ก็ถูกอุซปห้ามเอาไว้แฟรงกี้ที่เห็นท่าไม่ดีเลยบังคับเรือซันนี่ให้ถอยหนีซึ่งลูฟี่ก็จะออกไปซัดกับมันท่าเดียวเลยนะครับ แต่ชอปเปอร์ก็พยายามห้าม เจ้าคาริบูเลยบอกกับลูฟี่ว่าถ้าอยากจะสู้ขนาดนั้นล่ะก็มันจะบอกวิธีให้โดยวิธีที่ว่าก็คือให้พวกลูฟี่อยู่ในฟองที่คลุม ซึ่งถ้าทำแบบนี้ก็จะสามารถต่อสู้ได้อย่างอิสระแม้จะอยู่ใต้ทะเล เมื่อสามารถต่อสู้ได้แล้วนะครับพวกลูฟี่ก็พากันลุยทันทีโดยที่ลืมผูกเชือกเอาไว้กับตัว แต่แล้วเจ้าคราเคนก็โจมตีเรือซันนี่นะครับแฟรงกี้เลยยิง missile สกัดเอาไว้ แต่ด้วยความที่หนวดมันมีหลายอันมาเลยโจมตีเรือได้ต่อเนื่องซึ่งก็เลยชอปเปอร์ใช้ guard point ป้องกันเอาไว้ แต่ก็ยังไม่วายถูกหนวดอันอื่นของมันโจมตีจนเรือกระเด็นนะครับ ซึ่งในขณะที่เรือกำลังจะชนเข้ากับโขดหินโรบินก็ได้ใช้ท่ามิลเฟลอร์สร้างมือขนาดใหญ่ขึ้นมายันเอาไว้ จากนั้นลูฟี่ก็ใช้เกียร์3ขยายกำปั้นให้ใหญ่ และใช้ฮาคิเกราะเสริมความแข็งแกร่ง แต่เนื่องจากว่าอยู่ใต้ทะเลนะครับเลยทำให้ลูฟี่นั้นควบคุมร่างกายได้ลำบากทำให้เจ้าคราเคนได้ตั้งท่าเตรียมตั้งรับได้ทันทันจิเลยชิงลงมือก่อนด้วยการพุ่งออกจากฟองด้วยความเร็วแล้วก็ใช้ท่าเดียโบจัมป์กรินช็อตโจมตีที่หนวดของมัน ซึ่งด้วยความร้อนที่สูงมากก็ทำให้หนวดของเจ้าคราเคนนั้นแทบจะไม่เกรียมเลยทีเดียว ส่วนทางด้านโซโลก็ใช้วิชา3ดาบ ทางแยก6วิถีฟันหนวดของมันจนขาดเป็นเส้นๆลูฟี่เลยโวยใส่โซโลกับซันจินะครับที่ไปทำลายหนวดของมันก่อนที่เขาจะใช้หมัดยางยืดปืนช้างซัดเข้าไปเต็มๆซึ่งหลังจากที่ถูกลูฟี่เล่นงานนะครับเจ้าคราเคนก็ถูกกระแสน้ำดูดลงไปข้างล่างรวมถึงพวกลูฟี่แล้วก็เรือซันนี่ด้วยนามิจึงให้แฟรงกี้จับหางเสือไว้ให้ดีๆแล้วก็หันเรือไปทางซ้ายระวังอย่าให้ชนเข้ากับร่องสมุทรจากนั้นเรือซันนี่กับพวกลูฟี่ก็ถูกกระแสน้ำลึกดูดลงไปใต้ก้นสมุทรนะครับซึ่งทุกคนบนเรือก็ไม่เป็นอะไร ยังปลอดภัยดีกันทุกคน แต่ปัญหาก็คือพวกเขาหาพวกลูฟี่ไม่เจอเลย และจุดที่เรือซันนี่อยู่นั้นก็มืดเอามากๆจนมองอะไรไม่เห็น ซึ่งพวกเขาก็หารู้ไม่นะครับว่าตอนนี้พวกเขากำลังอยู่ท่ามกลางสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาใต้ทะเลลึก แต่พอแฟรงกี้เปิดไฟเท่านั้นแหละครับพวกเขาก็ต้องตกตะลึงกับสิ่งที่เห็นตรงหน้าจะได้พากันรีบเผ่นในทันที แล้วเนื้อหาในตอนที่ 4 ของวันพีชภาคเกาะมนุษย์เงือกฉบับรีมาสเตอร์ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ซึ่งใครที่ชอบอยากดูตอนต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์กดติดตามเอาไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับผม สวัสดีครับ